สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำเมื่อวานนี้ปรับตัวลดลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความแข็งค่าอย่างต่อเนื่องของดัชนีดอลลาร์ โดยดัชนีดอลลาร์ทรงตัวอยู่แถวบริเวณ หนึ่งร้อยหก จุดมาแล้วประมาณ สี่ วัน โดยเมื่อวานนี้เปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกจุดห้าเจ็ด จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง หนึ่งร้อยหกจุดสามสี่ ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์สี่ จุด และปิดที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ด จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุด เป็นปัจจัยกดดันทำให้ราคาทองคำถูกแรงเทขายทำกำไรลงมา รวมถึงกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานนี้ขายออก สี่จุดแปดแปด ตัน ปัจจุบันถือครองทองคำที่ แปดร้อยหกสิบแปดจุดห้า ตัน ขณะที่ภาพรวมของด้านสงครามระหว่างอิสราเอลและซีเรียยังคงมีความตึงเครียดต่อเนื่อง โดยล่าสุดอิสราเอลปฏิบัติการทางอากาศโจมตีเป้าหมายทางทหารทั่วซีเรียได้ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศไปแล้ว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งรวมถึงระบบยิงขีปนาวุธจากรัสเซียทำให้ขณะนี้อิสราเอลสามารถครอบครองน่านฟ้าของซีเรียเอาไว้ได้ทั้งหมด ขณะที่เครื่องมือ Fed Watch Tool ของ ซี เอ็ม อี Group บ่งชี้ว่านักลงทุนให้น้ำหนักว่า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐจะลดปรับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคม แต่นักลงทุนคาดว่าเฟดจะอาจคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมกราปีหน้า หลังจากที่เฟดหลายรายได้ออกมาเรียกร้องให้คณะกรรมการเฟดใช้ความระมัดระวังในการผ่อนคลายนโยบายการเงิน ด้านค่าเงินบาทเช้านี้อยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดศูนย์สอง บาทต่อดอลลาร์ วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำเคลื่อนตัวในลักษณะไซด์เวย์ โดยวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาทต่อบาททองคำ และมีแนวต้านระยะสั้นที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สองพันหกร้อยหกสิบ เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สองพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญ และแนวต้านที่สอง สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ